ไอ้มดแดงอาละวาด
เราอธรรม ช็อกกา มาแปลงมาแสนชั่วกว่าใคร ทำทารุณลำพองใจสันดานไพรมันคิด ไอ้มดแดงแรงฤทธิ์ไล่ตามติดต้องปลิดชีวาตายไปช็อกกา โลกเรานี้จะน่ารื่นรม หมดแดงบุก หมดแดงรุก เราเชียร์หมดแดงเราเชียร์หมดแดงหมดแดงหมดแดงไอ้มดแดงอาละวาดตามพิฆาตฆ่าช็อกกาขบวนการชั่วร้ายจากนรก ไอ้มดแดงอาละวาด ต่อสู้สัตว์ประหลาดเหล่าอธรรมและนำสันติสุขมาสู่ชาวโลก
สวัสดีครับทุกคนผมพี่โต๊ดนะครับมาต่อกับเกม Kamen Rider ใน part ที่สองกันเลยครับ วันนี้ผมจะมาต่อในเรื่องของช็อคเกอร์นะครับ มาลุยกันเลย
我がショッカーの誇る精鋭怪人軍団に次ぐ。お前たちの中で一番強い者は誰か。今日こそこの私の前で思う存分戦い、決着をつけるがよい。そこで勝ち残った勇者には、我らショッカー科学人が総力を結集して最強手術を施し、文字通り最強怪人となる栄誉を与えるとしよう。そして撃て、憎き仮面ライダーをこの世から葬り去るのだ。
อ่าในเรื่องของช็อคเกอร์เมื่อกี้ก็คือการคัดเลือกนะครับว่าใครจะได้เป็นมนุษย์แปลงที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับเพื่อไปสู้กับ Kamen Rider และถ้าใครได้ที่หนึ่งนะครับเราจะได้ทำการอัปเกรดตัวละครด้วย อ่าจะมีกี่ตัวละครให้เล่นก็คือแมงมุม คาเมเลียน ตัวต่อกระบอกเพชรปิรันย่า แย้ ค้างคาวแล้วก็ อ่านี่ตัวละครลับนะครับ รู้ว่าถูกหรือเปล่าต้องขออภัยนะ ผมขอเล่นตัวละครเป็นเอ่อ อืม อืมอะไรดี แมงมุมก็แล้วกันครับ อ่ะน่าจะไหวอยู่ ซึ่งมีกฎว่าห้ามตายนะครับหรือห้ามแพ้แม้แต่ครั้งเดียวเลยถ้าแพ้คือต้องเริ่มใหม่หมดนะครับ อันนี้คือแบบยากมาก
かかれ。
ช่วงแรกอาจจะยังได้อยู่ครับหลังๆมันจะยากมาก เปิดก่อนเลยถ้าไม่ตายครับ หนึ่งสองสามอือหือนี่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอือหือ อืม ปึ๊บ จับทุ่ม ปึ๊บชุบ นี่ นี่เพลงช็อกเกอร์นะเจ๋งมากเลย นี่มีเพลงของช็อกเกอร์ก่อน ทุ่มเข้าให้ เออ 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 ช็อกเกอร์เป็นเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นผู้ที่พ่ายแพ้ต้องถูกกำจัด ตาย โหดมากช็อกเกอร์ อ่าตัวต่อไปเป็นใคร น่าจะแปดตัวมั้งถ้าจำไม่ผิด มาโป๊ะโป๊ะไม่ combo ผิดไม่เป็นไรฮึบ นี่ไงโป๊ะโป๊ะโป๊ะ เออชบ โป๊ะชบชบชบเอ้ยผม combo อืม อ่า เออยังไม่ทันไม่กี่วิไปแล้วเหรอ ช็อกเกอร์ไม่แค่นี้เท่านั้นผู้ที่พ่ายแพ้จะต้องกลายเป็นแย้ย่าง ไม่ เออเป็นแย้ย่างแล้ว นะ สนุกมาก โอ้กระบอกเพชรนี่ยากมาก จะลองดู อืม หนึ่งฟองสามหนึ่งฟองอ่า หนึ่งฟองอืมอืม ปึ๊บ เอ้ยหลบได้เฉย ใส่ขา ปึ๊บ พุ่งเข้าให้อืมอืมอืม แหม มีเพลงช็อกเกอร์เดี๋ยวโคตรเจ๋งเลย อ่า ช็อกเกอร์เป็นเพียงเดียวเท่านั้น ผู้ที่พ่ายแพ้ ต้องเป็นกระบองเพชรเน่า โหไม่ทันไรก็ตายแล้ว เหมือนเขาแบบยังไม่ทันได้ชกอะไรเลยไปแล้ว โอ้เป็นย่า สายหักสายหัก เฮ้ยมันหลบได้ต้องระวังต้องระวังแล้วนั่นแหละมันเริ่มเอาจริงแล้ว หนึ่งฟองสาม หนึ่งฟองสามเอ้ยฮึบ อืมปั๊บปั๊บเอ้ยปั๊บปั๊บปั๊บได้ปั๊บเนี่ยเรียบร้อย เออ
ショッカー知能を着て
ผู้ที่พ่ายแพ้ จะต้องกลายเป็นปลาปิรันย่าย่าง
敗者には死あるのみ。
เดี๋ยวโดนย่างตายแล้วอ่ะ ตัวต่อไปใครอีก โอ้จูนี่ตัวละครลับอีกตัวหนึ่ง ไรเดอร์ร่างกอล์ฟในคราวนี้อืมอืม หนึ่งฟ้องปั๊บเอ้ย หนึ่งฟ้องฟาร์ม ไอ้จบจบจบนี่นี่ อืม ฮึบนี่ไง ฮึบ ฮึบ เอ้ยโอ้โหหลบได้เหรอ อืมเฮ้ย เรียบร้อย เออสวยงาม เออ โอ้ยอะไรเนี่ยถูกมาแล้วไม่ดันไปแล้วเหรอเนี่ย
ショッカー血の掟、
จ็อกเกอร์ที่พ่ายแพ้
敗者には
อ้าวพูดไม่จบเลยไปแล้ว
死あるのみ。
ไวจัง ด่านที่หกแล้วครับ เหลือตัวอะไรบ้างอะ อ๋อตัวต่อแล้วก็อะไรนะคาเมเลียนเนาะอืม โอ้เปิดโอ้โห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  ปึ๊บ เอ้ย อืม เฮ้ยไม่โดนปะอ่ะอืออืออ๋อ เออเฮ้ยดาบมานี่ นี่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 ขโมยดาบมาใช้เลย ไม่มีท่าแล้วสิไม่มีท่าแล้วสู้ไม่ได้แล้ว นี่ไม่มีท่าสู้ไม่ได้แล้วไปเลย นี่นี่นี่ไม่มีดาบก็ไร้ปัญญา <laughs> เป็นยังไง ขโมยดาบมาได้แล้ว
อือดาบฉันเอาดาบมา
ショッカー血の掟、敗者には死あるのみ。
ขอดาบคืนก่อน
ไปอย่างไว <laughs> ตัวที่เจ็ดแล้ว สุดท้ายเนาะเออคาเมเลียนเนาะ มามาจบกัน เอสเอส เอส เอส โอ้ยโอ้ยโอ้มันเล่นยืดมันยืดเย้ ปึ๊บ นี่ไงมาเฟมเฟ ป๊บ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 นี่สวยครับ อืม มีคอมโบอยู่ตัวนี้ เออ
โอ้ย ยังลงไปถึงไหนไปแล้วเหรอ
ショッカー血の掟、
เดี๋ยวท่านเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไม่อยากไปกี้ไก่ย่าง
敗者には死あるのみ。
เออ ไม่ไม่ ไม่แอะ
ตัวไหนอีกอะ อ๋อแบ็คโชกุนใช่ใช่ใช่เออเนี่ย
かかれ。
นี่ไงนี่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  combo combo ฮึบชึบ เอ้ยนี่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  จึ๊บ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  เอ้ย <laughs> perfect <laughs> โอ้โหขึ้นมาไม่ถึงไหนก็ตายแล้ว เออ
ショッカー知能
ช็อกเกอร์มีหนึ่งเดียวเท่านั้น
敗者には
ผู้ที่พ่ายแพ้จะต้องตาย
死あるのみ。
ไม่ ไม่เนี่ย อ่าอ่าผ่านแล้วครับ อันนี้จะช่วยอัปเกรดตัวละครนะครับ
あっぱれな戦いぶり、とくと見せてもらった。
เจ้าทำดีมาก เราได้ผู้คัดเลือกแล้ว
お前こそがまこと最強怪人と呼ぶにふさわしい。
ถึงเวลาเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วล่ะ ข้าจะเสริมเจ้าให้หล่อขึ้นไปเท่าตัว
これから死神博士による
เตรียมใจเอาไว้ได้เลย
最強怪人改造手術、
แล้วไปจัดการเจ้า Kamen Rider ซะ
精鋭戦闘員らと共に
เจ้ามนุษย์แมงมุมเอ๋ย
その強大な破壊力をもって
คนพากย์เขาคิดบทเองอย่าคิดมากนะ
宿敵仮面ライダーをこの世から抹殺するのだ。
จงไปจัดการไอ้มดแดงซะเร็ว รีบไปแต่งหน้าเร็วหมอ
行け。
เร็วสิ
ครับ ไปกัน อ่า นี่ก็เป็นช่วงอัปเกรดตัวละครนะครับ คุณสามารถเลือกได้ว่าจะทำจะแต่งอะไรบ้างนะครับ ผมจำไม่ค่อยได้แล้ว พอจะได้อันหนึ่งมันคือมันจะเพิ่มอะไรนะ กิกกี้ ใช่จะลูกน้องเพิ่มขึ้น นี่เพิ่มลูกน้องขึ้น อันนี้น่าจะเป็นเลือดปะ อันนี้โจมตีด้วยมือ อันนี้จะเป็นโจมตีด้วยขาเนาะ ผมโจมตีด้วยมือกันครับ อืม มา นี่อัปเกรดตัวเอง เสริมพลัง นี่โคตรเท่ อย่างกับเวนอม
ย่า
อันนี้ก็ให้อะไรนะ กิกกี้โจมตีก่อนนะครับ เราไม่สามารถสู้ได้นะตอนนี้ นี่ นอนรู้รู้เลยรู้มารู้มากิกกี้ รู้มารู้มา โอ้กิกกี้ นี่ เออ สู้มัน สู้มัน เอ้ย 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 สู้มัน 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 กิกกี้ สู้มัน กิกกี้ กิกกี้ สู้มัน เฮ้ย
ライダー、
ไรเดอร์
いよいよ貴様の最後。
เจ้าผ่านมาได้นะ
最強怪人の力を見るがよい。
ต่อไปข้าจะลุยเอง ข้าแคมปิ้งมานานแล้ว
นี่นี่ เรียบร้อยครับ ยังไม่จบนะเหลือตัวหนึ่ง อันนี้ห้ามแพ้เด็ดขาดเพราะมันยากมากครับมันเนี่ย จำจำได้โคตรยากเลยอ่ะ นะคนที่สองมาแล้ว
อย่าแพ้หน่อยพุทธเกอร์
เออ นี่นะโป๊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 ะโอ้ย จึ๊บ นี่เออดูดูโอ้มันต่อยแรงมากด้วย เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ จึ๊บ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 เฮ้ยโอ้โหดูมันทุ่มดิ อืมตุ๊บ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 เดี๋ยวตุ๊บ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 เฮ้ยไม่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  เออเออเออเอ้ยโอ้โหเอาว่ะรถเร็วผ่านว่ะ อือหือเป็นไง เรียบร้อยครับได้ด้วยถูกกำจัด
อ่า
今日のこの日を
เจ้าทำได้ดีมาก
仮面ライダー撲滅の日とし、
ไอ้มดแดงถูกกำจัดเรียบร้อยแล้ว
今後日本国全体をその支配下に置き、
คราวนี้พวกเราจะได้ยึดครองโลกสักที เป็นตัวประกอบมาตั้งหลายตอน
二度と再び
คราวนี้พวกเราทำได้แล้ว
平和な時が訪れぬよう
กี้กี้กี้มาแล้ว
みんなで祝おうではないか。
เอาละมาดูซิว่าจะจบยังไงฮ่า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 
จบครับ เรียบร้อยครับเนื้อเรื่องของช็อคเกอร์ ก็ประมาณนี้ครับเพราะ ฉากจบมันเหมือนกันหมดทุกตัวเลยแต่แค่คุณจะอัปเกรดตัวละครไหนก็แค่นั้นแหละ ซึ่งมันเจ๋งมากนะในตอนเด็กผมแบบว่าเฮ้ยว้าวมากเฮ้ยช็อคเกอร์เป็นตัวร้ายชนะเกมได้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้โห ผมชอบมากเลยอะเอาจริงๆสนุกนะ อ่าก็ถือว่าจบแล้วนะครับกับโปรเจกต์เกม Kamen Rider ภาคแรกนะครับบนเครื่อง PS1 เลย คลาสสิกมากเกมนี้เป็นเกมที่ผมยังรักเหมือนเดิมพูดจริงๆจะเต็มปาก ผมเปิด channel เพราะเกมนี้เกมหนึ่งทำสิบ sub และเป็นเกมแรกที่ผมได้หนึ่งร้อยวิวใช่ใช่ ผมไม่มีทางลืมมันได้เกมเนี่ย แต่ผมเสียดายมากไปลบออกไงเพราะผมไม่รู้ว่ามันสามารถปิดส่วนตัวได้สมัยก่อนผมแบบปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยเนี่ยปล่อยให้ดูเลยอ่ะ ก็น่าไปช่วงที่แบบว่าเรายังไม่รู้เรื่องอะไรครับตอนนี้ก็แบบเออมันเสียดายนะ อยากกลับไปฟังเสียงตอนนั้นมากเลย มีทั้งเสียงพัดลมแบบ เสียงหมาหอนเสียงรถ เสียงหายใจผม มันร้อนเนี่ยผมปิด แล้วตอนแรกอะผมเล่นแบบเปิดพัดลมแล้ว part สองอะผมปิดพัดลมแล้วเรียกไปเหงื่อแตกอะ จำได้เลยอะเออ ผมไม่มีใครทันหรอกตอนนั้นเชื่อผมเถอะ สิบ sub แรกตอนนั้น โอ้ยคลาสสิกจัง อ่าก็ถือว่าจบเลยครับกับเกม Kamen Rider นะครับภาคแรกบนเครื่อง PS1 ถ้าอย่างนั้นก็เอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์หน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม